สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นี่กับเกม Digimon Master Online วันนี้เรามาพบกับเซิร์ฟเกาหลีนะครับเซิร์ฟแม่มีการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดิจิมอน ระดับสูงสุดด้วยแล้วมีดิจิมอนบางตัวนะที่โดดเด่นขึ้นมามากๆเลยไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวแรกที่โดดเด่นมากที่สุดเลยนะครับคือตัวที่ อาจจะหลงลืมไปก่อนหน้านี้เพราะว่าเป็นดิจิมอนระดับ U ตัวแรกเลยโอเมกามอน Merciful Mode บอกเลยว่า patch นี้ของเกาหลีนะครับเรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าระดับ U แล้วขึ้นแท่นอันดับหนึ่งได้เลยมาดูกันเพราะอะไรเป็นการปรับมานะครับ โอเมกามอน Merciful Mode เนี่ยปกติมี buff ศาลา2 buff ด้วยกันซึ่ง buff ศาลา2 buff ก็ถือว่าได้เปรียบมากๆเลยนะเป็น buff ศาลาของฝั่งกาบูแล้วก็ฝั่งอากุล่าสุดเพิ่มมาอีกหนึ่ง buff นะครับโอ้โหเป็นตัวเดียวที่มี3 buff buff โอเมกามอน Merciful Mode buff ที่3นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรไปดูกันนะครับไปดูกัน buff ที่3นะครับความมุ่งมั่นนะครับ ได้ AS Attack Speed 20% นะครับโจม critical 125% และ skill 30% นาน 10 วินาที นะครับ ใช้โอกาสการโจมตี ปกติ 20% 20% คือ 1 ใน 5 ติดแป๊บเดียวก็ติดยังไง skill ก็แรงขึ้นดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะไม่พิเศษนะครับแต่เราต้องดูเขาโครงเดิมก่อน buff ศาลา Merciful Mode เนี่ยก่อนหน้านี้เป็น buff 2 buff ก็จริงที่มีใช้อยู่แต่เขาจะไม่ค่อยได้ใช้ buff นี้หรอกเพราะว่า buff ของฝั่งกาบูเนี่ยมันเป็น buff ที่ skill แรงขึ้น 25% แล้วก็ skill แรงขึ้นอีก 25% รวมแล้ว 50% แล้วก็โจมคี125แต่ขาดตีไวคือ Merciful ตีช้าอยู่แล้วยังใช้ buff นี้ตีช้าไปอีกคนจะไม่ใช้กันเขาก็จะไปใช้ buff นี้ที่มันจะ ผสมผสานระหว่างตีไว 22% นะครับตีคี125นะครับแล้วก็พลังโจมตีพื้นฐานแรงขึ้น 30% แต่อันใหม่พิเศษเพราะว่ามันเป็น buff ศาลาที่ยอดนิยม เนื่องจากว่าการ balance ได้ดีมีตีไว 20% โจมคี125 ยังอยู่ส่วนอันที่ 3 เป็น skill 30% balance ระหว่างตีไวโจมคีและ skill เนี่ยผมว่าน่าจะดีที่สุดของ Merciful แหละเขาน่าจะใช้ buff นี้กัน ไม่ใช่แค่ buff ศาลานะทีเนี้ยทุกตัว ไม่ใช่ทุกตัวด้วยนะครับมีดิจิมอนระดับ U บางตัวนะครับได้ปรับ balance ขึ้นมาอีกรวมถึง เทพเจ้า U Merciful ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับมาดูการปรับ balance กันการปรับ balance ของ Merciful Mode ตัวแรกเลยเนี่ยปรับ skill 4 skill แรงขึ้นหมดเลย F1 F2 F3 F4 แรงขึ้นหมดนะครับ ไปดู Superior Mode Superior Mode 3 skill แรกปรับแรงขึ้นหมดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Miko Mode Miko Mode แปลกๆ มี skill หนึ่งที่แรงขึ้น แล้วก็มี skill หนึ่งที่เบาลงมากเลยนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เบาลงเพราะอะไร เดี๋ยวผมขอดูว่ามันคือ skill ไหนนะครับ มันน่าจะว่า The World of Warm Mandala เนี่ย น่าจะเป็น F2 นะ F2 เบาลงอย่างนั้นเหรอ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ทีนี้เนี่ย ไปดูเอฟเฟกมีการเปลี่ยนแปลงของ buff นะครับ Superior Mode มีการมันแปลว่าใช้การ debuff ยั่วยุกับฝ่ายตรงข้าม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ Superior Mode ปรับมาผม ถ้าปรับมาผมจะรู้เพราะผมเล่นพอดี อีกอันนึงก็จะเป็น โล่เหมือนได้โล่มากขึ้นนะครับ คือ ปกติโล่มันน่าจะประมาณ 10%หรืออะไรเนี่ย อันนี้น่าจะโอ้ได้โล่มาเยอะพอสมควรนะครับ ต่อไป Miko Mode Miko Mode มีการ ปรับ skill นะครับ คือเปลี่ยน skill โลหะมันดา F2 เป็น skill หมู่นะ เป็นการโจมตีแบบหมู่นะครับ ปกติ Miko Mode ไม่มี skill หมู่นะ มีแต่ buff หมู่ อันเนี้ย มี skill หมู่ด้วยเนี่ยมี skill หมู่แต่เป็น skill หมู่ที่เบาลง อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว F2 มันเนี่ย ปกติ skill เดี่ยวมันแรงใช่ปะแต่ปรับให้เป็น skill หมู่เลยเบาลง skill หมู่อย่างนั้นเหรอ อ่ะ เพิ่มเป็น skill หมู่นะครับ แล้วก็ การ buff ที่แรงที่สุดของมิโกะนะ ปรับจาก 60 วิเป็น 30 วิ คือ buff ได้รัวๆนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ ดีมากเลย แล้วไปดูการปรับ cooldown บ้างนะครับ อันนี้แรงมาก Superior Mode F4 ปกติมันเป็น skill หมู่ cooldown 5 นาที 4 นาทีนานไป มีเอฟเฟกด้วย แต่ปรับให้เหลือ 55 วิเอง คือใช้ได้รัวๆเลยเนี่ยครับดี ส่วนมิโกโหมดเนี่ย อันนี้ปรับให้แย่ลง ปรับการล้าง debuff นะครับจาก 30 วิเป็น 40 วิเนี่ยแต่แย่ลงนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวนะครับส่วน e o s m o n นะครับ buff ศาลาของเขาเนี่ย เหมือนจะ นับการโจมตีปกติไปด้วยนะครับ น่าจะ เพิ่มการโจมตีปกติให้ติดง่ายด้วยปกติมันนับแค่ skill อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นี่คือการปรับระดับ U ทั้ง 4 ตัวนะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ ยังไม่จบ ยังไม่จบ การปรับที่โหดที่สุด คือของไทยตอนนี้มันมีสิ่งหนึ่งเวลาเรา craft ประดับ แว่นตานะครับ เราจะรู้สึกว่าแว่นตา Adventure ช่องนี้เนี่ยมันแพงมาก ทุกคนต้องมาดูสิ่งนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ มันเขียนว่าเวอร์ชัน2 hit rate เวอร์ชัน2 ทุกคนดูตรงนี้ ปกติแว่น hit rate เราอะค่า craft มัน 121 ทีเห็นปะแรงมาก มาดูแว่น hit rate 2 อันนี้ ค่า craft เหลือแค่นี้ 12 ที แต่ใช้อันนี้มากขึ้น ใช้ core มากขึ้น คือมันมีทางเลือกให้เราว่าเราอยากใช้เงินหรืออยากใช้ core นะครับ ถ้ามาดูขั้นสุดท้ายอันเนี้ยใช้เงินแรงมาก 121 ทีในการ craft ขั้นสุดท้ายขั้นสมบูรณ์ แต่ใช้ core 20 นะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2 เวอร์ชันใหม่ ใช้ตังค์ 12 ทีเท่านั้น แต่ใช้ core 40 นะครับ อันเนี้ยปรับใหม่นะครับ อันนี้ผมคิดว่านะ มันน่าจะเป็นทางเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้เงินหรือใช้วัตถุดิบเนี่ยเพราะบางคนวัตถุดิบเยอะแยะเหลือเกินแต่เงินไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นเวอร์ชัน2 หรือเปล่า ต้องเอาสมบูรณ์ข้ามขั้น 1 ไปเวอร์ชัน2 หรือเปล่า แต่ผมดูแล้วอันนี้เป็นแว่นพื้นฐานเลย ฉะนั้นไม่ใช่การ craft เป็นขั้นแน่นอน คือมันเป็นทางเลือกนะครับ ว่าเราจะใช้ทางเลือกแบบไหน แต่ทีนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า เราอยู่ขั้นนั้นของเวอร์ชัน1ไปแล้วอ่ะ เราจะสามารถมาต่อเวอร์ชัน2ได้ไหม ถ้าต่อได้ก็ดีไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ขั้น1นะครับ แต่ถ้ามันต่อไม่ได้อันนี้ก็ลำบากอยู่เพราะต้องหาได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับแว่นตา Adventure นะ อันนี้เป็นทางเลือกเลยเพราะว่าผมประสบปัญหาผมไม่กล้า craft แว่นเพราะไม่มีตังค์นั่นแหละ มันแพงเกินนะครับ ต่อไปยังไม่จบนะครับ ยังไม่จบ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นิดนึง การ buff ของดันมืดเนี่ย มันมีจุดอ่อนก็จริง ปกติเลย มันจะมีดิจิมอนสายหนึ่งที่ไม่สามารถ buff จากดันมืดได้นะครับ สายอื่นสามารถ buff จากดันมืดได้ปกติ เพราะว่าเขาลงดันนี้ไปใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วมันจะ buff เป็น NSOWG NSPDS อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเพิ่มแล้วนะครับ เป็นสาย TBD นะครับตระกูล TBD ของ EOSmon สามารถ buff ดันมืดได้แล้ว โอ้โห ก็คือเพิ่ม skill damage เดี๋ยวนะ ใช่ เพิ่ม skill damage ดิจิมอนอีก 20%ถูกต้องนี่ Eosmon ไม่ต้องน้อยใจแล้ว แล้วก็โอดิเนไม่ต้องน้อยใจแล้ว คุณมี buff ดันมืดเหมือนเพื่อนๆแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เหมือนเขาจะแยกดันมืดชัดเจนแล้วว่ามันใครต้อง buff ของใครอะไรเงี้ย ฉะนั้นมีทุกธาตุแล้วนะครับ ดันมืดมีทุกธาตุแล้ว ยังไม่จบ buff ดันมืดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมีการ buff item นะครับ effect skill damage เพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยเป็น buff จากดันมืด ดันมืดโจเกตปกติไม่ได้ buff หมาป่านะ แต่อันนี้เป็น buff หมาป่าที่ให้โจเกตด้วย ใช่ไหมใช่ ปกติ buff หมาป่า buff นี้เนี่ย เพื่อนๆดู อันนี้ TBD อันนี้ผมจะลองดูนะ ใช่ไหม นี่ เจอแล้ว ผมเจอแล้ว นี่ครับ มันเขียนว่า 15%เป็น buff หมาป่า น่าจะเป็นของโจเกต เพราะว่านี่เลยมันเหมือนมันแยกกันเลยหรือเปล่า เพราะว่า เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นของโจเกตนะ เพราะเขียน 15%แต่ดัน normal เนี่ย น่าจะเป็นของ Burst Mode เพราะเขียน 50 กับ 25 นะครับ มันเขียนว่า skill damage และโจเกต digi cost เพิ่มขึ้น 15%คือดันมืดก็ได้เหมือนกันแล้ว คือทุกตัวไม่ว่าจะเป็นโจเกตอัตตาหรือ Burst Mode ร่างสุดยอด ได้ buff ดันมืดหมดแล้วนะ โอ้โคตรดีเลย โคตรดีเลย แล้วก็แบ่งเป็นวันๆชัดเจนเนี่ยว่าวันจันทร์ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แบ่งเป็นวันชัดเจนนะครับว่า buff ไหนอยู่ดันกล่องดันไหนนะ TBD อยู่ไหนวะ เออไม่รู้ว่า TBD อยู่ในไหนนะ เออ ก็ต้องไปดูนี่นี่นี่ในนี้บอกไหม ตึ๊ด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 อ่ะไม่บอก อันนี้ต้องไปดูอีกที แต่ว่ารู้แล้วว่ามัน buff เพิ่มมานะครับ คือโจเกตมีบทบาทมากขึ้น เพราะว่าโจเกตหลังๆ หลายตัวเก่งแต่ buff เพิ่มได้น้อยนะครับ ยังไม่จบมี item อีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ มี item อีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยครับชิป double TBD นี่ double TBD มาแล้ว double TBD R17 R18 มาแล้วนะ สามารถสุ่มได้นะครับชิป double TBD ไม่ต้องใช้ชิปเซตออแล้วยังมี Memory Skill Level 4นะครับ Master of Fire Level 4 นะ Digimon Jogate เพิ่มขึ้น 12%อันนี้คือของโจเกตหมดเลยไอเลเวลพวกนี้นะครับ จะมีธาตุแสงธาตุอะไรปกติ คือปกติโจเกตเมมใส่เลเวล3มันได้ 8%เอง อันนี้เลเวล4กลายเป็น 12%อะไม่ถึง 15 ก็ไม่เป็นไรก็ได้มาตั้ง 12 นะครับ ค่อนข้างดีเลย มีผู้พิทักษ์ก็ได้มาอีก 12 นะครับ แรงสุดคือ 12 นั่นเอง ส่วนฮิวหมู่โอ้ฮิวหมู่โจเกตเลเวล4เพิ่ม 25%นะครับ เพิ่ม 25%นะครับ แล้วก็มี Tree of Life Level 4 เพิ่มขึ้น 30%ใส่ให้โจเกตได้หมดเลยนะ Memory Skill นะครับ ปกติ อันนี้ไม่ใช่แบบใหม่แหละนะครับ ไม่ต้องมาถึงแบบใหม่ก็ได้สามารถมาตอนไหนก็ได้ เพราะว่า skill ดูเป็น skill ปกตินั่นแหละ มีป้องกันมี support แล้วก็มีโจมตี อีกนิดหนึ่งสำหรับระบบฟิวชั่นมันคือตัวอะไรเพื่อน อ๋อ อีออสมอนกับ Merciful สามารถเข้ามาหาฟิวชั่นได้แล้ว แต่โอกาส เหลือ 2%เท่านั้น ปกติ ระดับ U มันมีแค่ 2 ตัวโอกาสมัน 5%ใช่ไหมแต่พอมันมีหลาย ๆ ทีเยอะขึ้นเหลือ 2%ปรากฏว่ามี 5 ตัวแล้วนะ มิโกะ คิมสัน อีออส Merciful แล้วก็ Superior นะครับ ที่สามารถฟิวชั่นได้ฟรีจากระบบฟิวชั่น นะครับ โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียว สุดท้ายนะ มีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ของดิจิมอนตัวใหม่นะครับ ก็คือ Imperial Damon Paladin Mode Awaken ตัวนี้นะ การสร้างแบบจำลองและปรับแต่งผิวบางโอ้โหนิดเดียว ปรับแต่งผิวนิดเดียวนะครับ แล้ว Superior Mode มีการแก้ไข frame drop ของบางทักษะ อ๋อ เป็น frame drop โอเค แค่ frame drop ส่วนอันนี้ก็ปรับ พื้นผิว เราก็นึกว่าปรับ skill นะครับ พื้นผิวคือบาง เอ๊ะ เงาหรือเปล่า นี่หรือเปล่า อ๋อ แบบเงาเงาเปล่า เนี่ยเห็น เอ้ย พื้นมันเงาเงาอยู่นะ มันอาจจะเงาเงา มากขึ้น ดูเป็นมิติ ดูเป็นมิตินะครับ นี่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลง ของเกาหลีนะครับ ซึ่งของไทยก็น่ายังอีกแสนปีโขนะ <laughs> ยังรอเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังรอ เห็นเกาหลีแล้วก็อยากเล่น แผ่นแบบนี้มากเลย รอของไทยอย่างเดียวนะครับเอาล่ะวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี